นะนาเดิม นาค่อยเด้อนี่ มีแค่นี้แหละแปลงนี้เดี๋ยว มรดกตกทอดก็หลาน อืมเราไม่ได้ไม่ทำจำนาตัวเองไม่ได้ โอ้ดูสิหญ้างามจน อ๋ออันนี้ก็แสดงว่านาลุงสิเนาะ อ๋อดูสินั่นคือเป็นเขตของป่าสงวนศิลละ เขายึดไปแล้วจากดั้งเดิมเคยเป็นที่นาของเรา ปัจจุบันก็กลายเป็นที่สาธารณะไปเฉยเลยเพราะ วัดเขตใหม่ เราก็ไม่ได้ครองหรอก ก็อันไหนเป็นของเขาให้เข้าไปเราก็ไม่ต้องการเอาที่ของหลวง ที่หลวงแล้วเนาะ นาลุงก็แปลงแค่นี้แหละ ได้เท่าที่ได้ทำเท่าที่ทำ โอ้ยแต่ก่อนข้าวงามมากแถวเนี้ยเนาะ เขตพื้นที่ รอบๆด้านนู้นจะเป็นของใครก็แล้วแต่อยู่ในเขตระแวกนี้โอ้ยได้ข้าวกันยกใหญ่ข้าวงาม ด้วยน้ำฝนธรรมชาติอะเนาะน้ำฝนธรรมชาติ น้ำก็มาจากป่าเวลาหน้าฝนธรรมชาติ มันก็มาจากด้านใน ฝนตกธรรมชาติล้วนๆอาศัยน้ำธรรมชาติไม่มีคลองประปาไม่มีคลองชลประทานมาถึงหรอก เนี่ยดูสิน้ำ ข้าวก็เขียวอารามเชียว เขียวงามมากเลย ได้น้ำธรรมชาติน้ำฝนธรรมชาติจริงๆชุ่มเย็นชุ่มชื้นเลยดูสิ ก็แถวนาแถวระแวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยแต่ น้ำฝน ธรรมชาตินั่นแหละให้ลงมาถึงจะได้กินกันถ้าไม่มีน้ำฝนก็ หมดสิทธิ์กันนะครับดูสิบริเวณพื้นที่ไร่นา เสียงนก โอ้ยไอ้นี่สวยงามเยอะเนาะ อ่าเขาเรียกอะไรนะ ผีเสื้อน่ะเต็มหมดเลยดูสิบินว่อนหมดเลยงามมากเลย แสดงว่าพื้นที่แถวนี้น่ะเป็น อ่าปลอดสารพิษน่ะแล้วก็ธรรมชาติดี สวยงามไปด้วยไอ้ เนี่ยดูสิเต็มหมดเลย บินว่อนไปหมดเลยครับเนี่ย ผีเสื้อสวยงามทีเดียว ทำให้ธรรมชาติดูแล้วสวยงามเนาะบินบินดูสิ ทั่วเลยโหธรรมชาติสวยสดงดงามจริงๆฮะ
ใช่ไหม
จ๋า
มันตารางมันลงตารางวานนะนี่
ต้องไปถ่ายใหม่เนาะ ได้ได้ อืมน้ำมากเลยตรงนี้แปลงนี้น้ำเยอะทีเดียว โอ้ยผีเสื้อเยอะเลยเต็มหมดเลย ผีเสื้อมันบินสวยงามทีเดียว แต่ว่าพื้นที่แถวนี้อุดมสมบูรณ์เนาะปลอดสารพิษ มันไม่ค่อยเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ผีเสื้อก็เลยมา เกิดเยอะ ทำให้ดูบรรยากาศสดชื่นทีเดียว ดูสิแปลงเนี่ยงามมากเลยข้าวท่านผู้ชม สุดยอดเลยโอ้ย เนี่ยข้าวสวยงามดูดูผีเสื้อมันบิน บิน ทุกที่เลย เยอะมากเลยผีเสื้อสวยงามทีเดียว ธรรมชาติหาดู ไม่ค่อยจะมีโอ้ยเยอะแยะเลยผีเสื้อมาจากไหนก็ไม่รู้สิ เต็มหมดเลยนั่นดูสิ โอ้ยดูสิน่าบินเห็นไหมนะท่านผู้ชม อืม ท่านผู้ชมดูสิ ผีเสื้อสวยงามมากเลยบิน โอ้ยดูสิ โอ้สวยงามมากเลย ธรรมชาติทั้งนั้นเลย เนี่ยดูอยู่บนต้นไม้เนี่ย อืม เป็นป่าธรรมชาติ ล้วนๆเลยดูสิ เอองามเนาะ น่ะดูมันบินท่านผู้ชม โอ้ สวยแท้เนี่ยดู ผีเสื้อทั้งนั้นเลยสวยงามมากเลย โอ้ เนี่ย ท่านผู้ชมดูสิงามมากเลยเป็น อะไรที่หาดูยากมันมาเกาะอยู่ต้นนี้มันถึงจะ ดูสิ เนี่ยดูสิ ท่านผู้ชมสวยงามมากเลย ผีเสื้อโอ้งามงามงาม โอ้ เนี่ยดูสิ ธรรมชาติล้วนๆเลยท่านผู้ชมจ๋าเป็นป่าเป็นดง โอ้ยดีจริงๆเลย สวยสดงดงามเหลือเกินท่านผู้ชมธรรมชาติแท้ๆเลยดูสิ สวยจริงๆเนี่ยเป็นป่าธรรมชาตินะครับเปราะ เปราะป่าท่านผู้ชม มันจะหอม <coughs> หอมมากแต่ถ้าเปราะทำเปราะในบ้านมันจะออกหอมทีเดียวนี่คือ ต้นเปราะนะครับสวยงามทีเดียว อืม
จะจุนรูปบองแบบนี้
กินไป
ฮะจะจุนรูปบองแบบ ไปจากบ้านจะยิง
อะไร
หนึ่งซอง
สีแดง
ไปถึงบ้านก็
ตรงไหน
<laughs> วิธี
น้ำ
นี่มัน
ไอ้ต้น
เทตรงไหนอ่ะ
เท
กาแฟอะกาแฟดำ
ดื่มกาแฟกันเลยพี่น้อง
น้ำตาลมันไม่ขึ้น อืม อันนั้น ประชุมก็จะประชุมแบบ
แต่ผู้ช่วยมันจะมันที
เหมือน
ฮะ
ต้นเนินไหม
ไหนไปดูสิท่านผู้ชม สวยจริงๆเลย ธรรมชาติทั้งนั้นเลย โอ้งามจริงๆน่าดูในต้นนั้นก็มีอัน ผีเสื้อเกาะเต็มไปหมดเลยสวยจริงๆเออ ดูเนาะ น่ามีความสุขจริงๆมาเดินเที่ยวป่าเที่ยวดง เนี่ยที่นาบริเวณนี้เป็นหัวนาของ พ่อนั่นแหละแต่ปัจจุบันก็เป็นที่ป่าสงวนไปแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำ ประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นมันผิดกฎหมายของเขานู่นไปถึงนู่นเลยท่านผู้ชมไอ้ พวก ผีเสื้อมันบินว่อนไปหมดเลย ธรรมชาติแท้ๆเลย อ๋อนึกว่าผักอีนูนอะไรนะใช่ไหมไม่ใช่ ตันลองมันอะ ลมเย็นดีมากท่านผู้ชมดูสิ นี่คือบรรยากาศ ในป่า ที่ไร่ที่นาดูสิ ผีเสื้อมันบิน ตามเกาะตามต้นไม้นะครับเยอะแยะไปหมดเลยมีความสุขเนาะมาเดินดู อืม นี่เห็นไหม เนี่ยมันบิน เมฆเหมือนฝนจะตกดูสิมืดทีเดียว ดูมันบินไปนู่นแล้ว ไอ้ผักนี่ไปจิ้มน้ำพริกกับปนได้นะเนี่ย ยอดผักครับท่านผู้ชม โอ้ยอดผักดูสิงามมากเลย เป็นลวกจิ้มน้ำพริกน่ะอร่อยนะเนี่ย ไม่รู้ผักอะไรแต่ว่ากินได้โบราณพ่อแม่พากินมา แต่ผมไม่รู้จักชื่อหรอกภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้เนาะแต่อร่อยมากเลยท่านผู้ชม เนี่ยยอดผักตัวนี้นะ อืม
กลับเลยก็ได้พวกหนูจะไปต่อ
ไปที่ไหน
จะไปยายโพไปนายโพก่อน
นายโพหรือจะไปด้วย
เหรอ ปลาเก็บลุงได้เก็บปะเก็บปุ๊บก่อนไปต่อเนาะ เดี๋ยวก่อนลุงเก็บของก่อน
วันหลังค่อยมาถอนตระกูล
ก็ลืมที่พนมใหม่
สองสามออก
ไม่มีรถมาเลยไม่ได้โทรตามยายจันเดี๋ยวก็มา
เออเนาะลืมเอาขนมไปกินเมื่อกี้น่ะ
โอ้
เดี๋ยวไปกินตอนกลับ <laughs> ปลาตามไปอีก เดี๋ยวเราไปตอนผู้ชมสวัสดีครับแค่นี้ก่อน